นี่ก็จะเป็นด่านที่หกนะครับ ก็จะช่วยแมวนะครับเอาหนีออกจาก ห้องนะครับ เราจะใช้กุญแจนะครับ แล้วก็ ขโมยตัวแมวไปนะครับ ตอนนี้คุณครูวิ่งตามนะครับ ตอนนี้ก็เราจะหนีทันหรือไม่ติดตามในคลิปวิดีโอนะครับ ตอนนี้ สามารถรับชมได้เลยนะครับ ที่หน้าช่องนะครับ ไปพบกันเลย สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพบกับ สตรีมเกม คุณครูมิทีนะครับ ก็ ไปต่อกันเลยนะครับ ก็ไปต่อกันที่ ด่านที่หกนะครับ ด่านที่ช่วยแมวนะครับ ตอนนั้นเรายังทำภารกิจไม่สำเร็จนะครับ Free the Cat นะครับ คือ ช่วยแมวนะครับ ให้ออกจากกรงนะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นคำอธิบายนะครับ เกี่ยวกับภารกิจ ก็อ่านตามนี้ได้ครับ ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็เปิดประตูเข้าไปนะครับ ก็ ลองเข้าไปทางฝั่งด้านล่าง วันนี้เราจะมาแก้มือนะครับ ตอนนี้คุณครูน่าจะอยู่ด้านบน ก็จะเปิดประตูไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เสียง น้องแมวครับ ขอความช่วยเหลือ ตอนนี้คุณครูอยู่ด้านบนนะครับ ภารกิจเราจะต้องหากุญแจให้เจอครับ กุญแจยังไม่เจอ กุญแจน่าจะอยู่ชั้นบนนะครับเนี่ย เอาเราต้องมาสำรวจด้านล่างก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็น กระน้ำมัน นี่จะเป็นกับดัก จะเป็นกรรไกรเป็นค้อน ไม่ใช่ กุญแจครับ ตอนนี้คุณครูอยู่ ทางด้านบนนะครับ ตอนนี้เราก็จะ เดินหาทางขึ้นไปด้านบนนะครับ ตอนนี้ครูกำลังขึ้นไปด้านบนนะครับ เมื่อกี้อยู่ด้านล่าง ต้องเปิดประตูครับ เพื่อเป็นทางหลบหนี เราก็จะลองขึ้นไป ทางด้านบนดูนะครับ แล้วก็เข้ามาในห้องครูมิทีแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ ครูมิทีอยู่อีกฝั่งนะครับ ก็จะมาทางฝั่งนี้ครับ นี่ครูมิทีกำลังเดินมานะครับ ก็ต้องรีบหลบหนีครับ ตอนที่ครูจะจับได้นะครับ แล้วก็ต้องเดินหาห้องที่ครูขังแมวไว้นะครับ น่าจะเป็นห้องนี้นะครับ ตอนนี้ แล้วก็ เจอกุญแจแล้วนะครับ เราเก็บกุญแจ จากนั้นเราก็เปิดกรงแมวนะครับ แล้วก็ ช่วยน้องแมวนะครับ กระโดดออกไปนะครับ ตอนนี้คุณครูก็วิ่งตามมานะครับ ต้องรีบออกจากบ้านให้เร็วที่สุดนะครับ อันนี้แล้วก็อุ้มน้องแมวครับ ตอนนี้ครูก็วิ่งตามอยู่นะครับ รีบออกจากบ้านให้เร็วที่สุด อันนี้แล้วก็ ออกมาทางหน้าบ้านแล้วนะครับ
How come that naughty cat just vanished? I will find out.
แล้วเราก็สามารถ แก้ภารกิจด่านนี้ได้สำเร็จ เป็น อี พี สอง ต่อจากด่านที่แล้วนะครับ ด่านหกที่แล้ว อี พี หนึ่ง สำหรับวันนี้ขอจบการสตรีมเกมเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ